بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ มุตูนตอลิบุลอิล เป็น แม่บท แห่งการเรียนรู้ เรื่องราวของ อันอิสลาม รากฐานแห่งการเรียนรู้อิสลามมีหลายวิชา หนึ่งในวิชานั้นก็คือวิชาที่เกี่ยวข้อง กับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และวิชาที่เกี่ยวข้อง กับการดำเนินชีวิต ของผู้ศรัทธา เพราะฉะนั้น จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องแสวงหาความรู้ จากแม่บท แห่งการเรียนรู้ ที่โรงเรียนศรัทธาชนจะได้นำเสนอ ให้กับ พี่น้อง ที่สนใจและใฝ่หาในการที่จะ เรียนรู้อันอิสลาม เรื่องของ อุซูลุสสลาซะห์ เรื่องของ รากฐานสามประการ ที่จะทำให้เรานั้น รู้จักตัวตนของเราเองว่า เรานั้นเกิดมา เป็นมุสลิม เราจะต้องมีหน้าที่ทำอย่างไรในขณะที่เราเป็นมุสลิม เราจะมีความเชื่ออย่างไร เราจะมีหลักการปฏิบัติอย่างไร เราจะมีแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างไร เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงอุซูลุสสลาซะห์ เราสามารถที่จะใช้บทเรียนนี้ ในการนำการดำเนินชีวิตของเราได้เลย เพราะฉะนั้น ในอุซูลุสสลาซะห์ ที่เป็นแม่บทแห่งการเรียนรู้แรก ที่ผมจะได้นำเสนอกับพี่น้องในวันนี้ จึงเป็นสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องนั้น ได้ติดตาม และเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน การเรียนรู้ ในอุซูลุสสลาซะห์ เป็นสิ่งที่ เราจะได้เริ่มต้น เริ่มต้นการแสวงหาความรู้ อันอิสลามของเราอย่างมีทิศทาง อย่างมีเป้าหมาย อย่างรู้ ในขั้นตอนต่างๆซึ่ง การที่เราจะเรียนรู้ถึงขั้นตอนของอันอิสลามโดยถูกต้องถ้าหากว่า เราไม่ได้นำมาวางให้เป็นระบบระเบียบ เราก็จะ ศึกษาโดยการลัดขั้นตอน การลัดขั้นตอนหมายถึงการศึกษา หนังสือเล่มใหญ่ๆ ในขณะที่เราไม่รู้ รายละเอียดเบื้องต้นของหนังสือเล่มเล็กๆเลย เราก็จะไม่เข้าใจ หรือการศึกษา ในฟูรุอะของมันในสาขาในกิ่งของมันโดยที่ต้นเราไม่มีพื้นฐานเลย เหมือนกับการอ่านอัลกุรอานของเรา เหมือนกับการอ่านหะดีษของเรา การอ่านอัลกุรอานของเราถ้าหากว่าเราไม่เริ่มต้น จากการอ่าน ที่ถูกต้อง การออกเสียงที่ถูกต้อง การเรียนรู้ฮุกกลมต่างๆของการอ่าน เราก็ไม่สามารถที่จะไปอ่าน กุรอาน และท่องจำอัลกุรอานเรียนรู้อัลกุรอานเรียนรู้การอธิบายอัลกุรอานได้ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการอ่านอัลกุรอานคือจะต้องอ่านอักษรให้ได้ก่อน ออกเสียงของอักษรให้ถูกต้องก่อนเรียนรู้หลักแห่งการอ่านให้ถูกต้องก่อนเรียนรู้ฮุกกลมต่างๆของการอ่านให้ถูกต้องเสียก่อน จึงจะอ่านอัลกุรอานและท่องจำอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง นี่คือปฐมบท ที่อยากจะบอกกับพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการของโรงเรียนศรัทธาชนให้พี่น้องได้เริ่มการเรียนรู้อัลอิสลามด้วยกับอุซูลุสซะลาซะห์ อุซูลุสซะลาซะห์เริ่มต้นด้วย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม การเริ่มต้นด้วยกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมในทุกๆการงานถือเป็นการทำตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยใน ตัวบท ของการเรียนรู้อุซูลุสซะลาซะห์ จะนำตัวบท มาเรียนรู้ โดย ไม่มีการอธิบาย โดยไม่มีการอธิบายซึ่งตัวบทเหล่านี้ เป็นตัวบทที่ ได้ถูกประพันธ์ขึ้น นะครับประพันธ์ขึ้นโดย ชัยคุลอิสลามมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบบินสุไลมานบินอาลีบินมุฮัมมัดบินอะห์มัดบินรอชิดบินมินบานีตามีม นี่คือหนังสือของท่านอุซูลุสซะลาซะห์คือหนังสือของท่าน ที่ท่านได้ เรียบเรียง นำสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุด มาวางไว้ในหนังสือเล่มนี้ และเริ่มต้น หนังสือเล่มนี้ ด้วยกับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิอลัมรอฮิมะกัลลอฮ์อันนะฮูยะญิบุอะลัยนาตะอัลลุมุอัรบะอิมะซาอิล อัลอูลาอัลอิลมุวะฮุวะมะริฟะตุลลอฮิวะมะริฟะตุนบียิฮิวะมะริฟะตุดีนิลอิสลามิบิลอะดิลละห์ อัสซานีอัลอามัลุบิฮิอัสซาลิซะตุอัดดะวะตุอิลัยฮิอัลรอบิอะตุอัศศอบรุอะลัลอาซาฟีฮิวัดดะลีลุกอลุฮูตะอาลาวัลอัศริอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาติวะตะวาซอบิลฮักกิวะตะวาซอบิศศอบริ กาลอัชชาฟิอีย รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ลามาอันซะลัลลอฮุฮุจญะตันอะลาคอลกิฮิ อิลลาฮาซิฮิสซูเราะตะ ละกะฟัตฮุมวะกาลัลบุคอรียุรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาบาบุลอิลมุกับลัลกอล วัลอามัลวัดดะลีลุกอลุฮูตะอาลาฟะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวัสตัฆฟิรลิซัมบิกฟะบะดะบิลอิลมิกับลัลกอลวัลอามัล นี่คือมะตัน มะตันของอุซูลุสซะลาซะคือตัวบทของการเริ่มต้นการเรียนรู้อัลอิสลามด้วยกับรากฐาน สามประการ อุซูลแปลว่ารากฐานซะลาซะแปลว่าสาม ซึ่งรากฐานทั้งสามประการนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะอยู่ในรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้ ในเบื้องต้น กอลัลมุศอนนิฟรอฮิมะฮุลลอฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผู้ที่แต่งหนังสืออุซูลุสซะลาซะเล่มนี้ ได้เริ่มต้นด้วยกับ การ เขียน พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงเมตตา ผู้ทรงกรุณาหมายถึงบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั้นถูกเริ่มต้นและถูกวางไว้เป็นบรรทัดแรกของหนังสืออุซูลุสซะลาซะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยทำให้เราได้รู้อย่างชัดเจนว่าการงานทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เราจะต้องเริ่มต้นด้วยกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฟัลบัดอะตุ บิฮาฟีริซาละห์ เวลาเราจะเขียนริซาละห์ เขียนหนังสือ เขียนจดหมาย เขียนวิทยานิพนธ์เขียนสารนิพนธ์ เราเริ่มต้นด้วยกับนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งในความหมายของบิสมิลลา ฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนั้น เป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นความหมาย ที่ เรานั้นมอบการงานนี้ ให้กับพระเจ้า ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรานั้นเริ่มต้นประพันธ์หนังสือเล่มนี้ด้วยนามของพระองค์ นี่คือความหมาย ของคำว่า บิสมิลลาฮิอัลเราะห์มานิรเราะฮีม เพราะฉะนั้น การเขียนของเรา หรือว่าการงานของเราที่ เรานั้นเริ่มต้น ด้วยกับมือขวาของเรา คิด ว่าจะทำในสิ่งที่เป็นความดี ทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีหวังในความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็เริ่มต้นด้วยกับ บิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เป็นการเริ่มต้นของนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามนบีสุไลมานอะลัยฮิสสลามเขียน สาร ไปยังกษัตริย์ในหัวเมืองต่างๆในเมืองต่างๆเริ่มต้น การเขียนสารของนบีสุไลมาน ท่านเริ่มต้นด้วยกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดังที่ในอายะห์อัลกุรอาน ซูเราะห์อันนัม ซึ่งก็เป็นซูเราะห์เดียวที่มี บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ในกุรอานมีหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ ในหนึ่งร้อยสิบสี่ซูเราะห์ มีกุรอานที่ เราใช้เริ่มต้นในซูเราะห์ต่างๆเนี่ยเพียงแค่หนึ่งร้อย สิบสามซูเราะห์ ยกเว้นซูเราะห์เดียวที่ไม่มีนั่นก็คือซูเราะห์อัลบะรออะห์นะครับ หรือซูเราะห์เตาบะห์ ที่ไม่มีบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมแต่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมไปปรากฏอยู่ในซูเราะห์อันนัมอีกหนึ่งอายะห์ ที่ถูก กล่าวถึงนบีสุไลมาน เขียนจดหมายเขียนสาร ไปถึง มะลิกถึงกษัตริย์ในหัวเมืองต่างๆโดยเริ่ม ต้นด้วยกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า กอลัต ยาอัยยุฮัล มะละอู อินนีอุลกิยะอิลัยยะกิตาบุนกะรีมุน อินนะฮูมินสุไลมาน วะอินนะฮูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลาตะลู อาลาอะลัยยะ วะตูนีมุสลิมีน นี่คือสิ่งที่นบีสุไลมานได้เริ่มต้น เขียนจดหมายเชิญชวนให้กษัตริย์ในหัวเมืองต่างๆได้รู้ เรื่องราวของอิสลามเชิญชวนให้เข้ามาสู่การ เคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชิญชวนให้มาให้ความสำคัญกับการอิบาดะห์เฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและละทิ้งการอิบาดะห์ต่อเจวิตต่อรูปปั้นต่างๆเริ่มต้นการงานที่ยิ่งใหญ่ ด้วยกับนามของอัลลอฮ์ เริ่มต้นการงานที่มีความสำคัญด้วยกับนามของอัลลอฮ์ เริ่มต้นในสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด การเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์คือสิ่งที่ ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นนี่คือแบบปฏิบัติ ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะอยู่กับเราในทุกๆการงานที่เราปฏิบัติ ไม่ว่าการงานนั้นจะเป็นการงานที่เล็ก การงานที่ใหญ่แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เรา อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหรือว่าเขียนเริ่มต้นด้วยกับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมการงานนั้นเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การเริ่มต้นในหนังสือ อุซูลุสสลาซะห์ จึงถือเป็นการเริ่มต้น ที่ ทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมีคุณค่ามาก การใช้ ซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการเริ่มต้น ที่จะทำการงานหนึ่งการงานใด และการงานนั้นเนี่ยเป็นสาเหตุ ให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือ ให้ความสำคัญปกป้องคุ้มครองให้ทางออก ยิ่งเป็นการงานที่ จะได้รับการ ตอบแทนคุณงามความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสิ่งที่อยากจะ บอกกับพี่น้องที่ติดตามรายการอยู่ในขณะนี้ว่าการเรียนรู้อิสลามตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนกระทั่งเราสามารถที่จะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งจะทำให้เรานั้นเข้าใจในสิ่งที่เป็นบั้นปลายได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นวันนี้ช่วงของ มุตูน ตอลิบุลอิล นะครับ จบลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน